ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอางัวไปเลี้ยงพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวงามๆนะครับ มีเทิงสาวน้อยนะครับ มีเทิงแม่ลูก มีเทิงพออ่าตัวผู้นะครับอนาคตพ่อพันธุ์ใหญ่ๆพี่น้องครับ เพื่อนสิเปิดจักตัวราคาสิเป็นยังไงมาทายนำกันท่ามกลางสายฝนสวัสดีครับ
บู๊ยบอก action เพราะมันในหนังเลยวะ
เงือ
สวัสดีครับ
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 แนะนำตัวด้วยโอ้หนาขาวตัวนี้
แหล่งท็อปเด้อครับ <laughs> ว่าหญิงจะมาแซวอ่อนตัว บ้านโนนสว่างครับ
ครับ
ตำบลวังม่วงอำเภอไผ่น้อยจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่สามเก้าแปด สามศูนย์ห้าหกเป็นทั้งเบอร์โทรบ่ได้ครับ
ครับผม
คือดีเถอะเอาเอาฝนมาน้ำเนื้อ
ยังวะได้เกี่ยวบ่เขาเฮาปีนี้
กะสิบ่ได้เกี่ยวแต่น้ำที่ท่วมเดียว <laughs> ฝนฝนดีอยู่เลยครับปีนี้ฝนเที่ยวไปได้ปีนี้
หน่อยหน่อยโทษถามหลังไม่เด้อหน่อยเอ้ยเราใส่ครีมหยังหนาขาวๆเบิ่งเตือน
ถามซื้อเกิบใจหน่อยนะ
เออเอาเรียกกัน
เอามาขายได้คุณอ่ะน้ำหมักแห้งอีหลีเด้เอฟ
เออ
ซี เด้เนี่ย
เออ เอฟ ซีมาเกือบ
เอฟซี มาเกิบ
อืมเนี่ยแต่ว่าหลานหาเราขาวๆเราใส่หยังบ่นี่ นี่เบิ่งในเบียงพูดน่ะโอ้มาบ้านนี้
ไม่หยังพ่อใหญ่ บ่ได้ขายดอกบ่ได้ขายดอกแจก
มาเฮาเอาตัวแรกแหกมันมาเลย
เอาตัวแรกเลยครับฝนที่เฮียแล้ว
ครับ ปาดตัว
เป็นไง
สีไหม
เรื่องเก่าบ่เล่ามันสิลืมนี่เฮาอ่ะ
แมนครับนี่ ปาดตัวจักปีแล้วเขาเลี้ยงมานี่
สิเขาสิบปีเลยครับ
เนาะ
แมน
กับสิโดนก็นั่น
แมนขั้นบ่ว่าโดนก็นั่นน่ะ
ปาดงวตัวนี้ไหมใครมันสมัยได้จีบพวกนี้เนาะ โอ้โถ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 อีหลาเอ้ย
ห้วย หลักไงบ่ได้ยินอีหลีแล้ว
บ่ได้ยินดีเนาะ
แมนครับ
นี่นะครับ ลูกเต้าเราไผ่ละครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกอ่า พริกแดงครับแต่ว่าเอกสารเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้มานำ
เอายังพอทันใดเอามา
ครับแต่ว่าให้บังโตตนงัวรถครับ
นะครับ อ่าลูกสาวเจ้าพริกแดงนะครับเอส
ครับ
เค ห้าแปดหนึ่ง
แมนครับ
พี่น้องเฮานะครับบ่อึดดอกขันอยากได้ใบอ่ะ
โอ้ยเบิดผมเถ
เออแต่ว่าบอกตรงๆไปเลย นี่นะครับพี่น้องเฮาสวยๆนะครับ
ชัดเจนครับชัดเจน แล้วก็งัวมันบอกโตนอยู่แล้วครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม
มื้อนี้สีด้วนๆจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อฝนฝนไหลตลอดเลยนะครับมื้อนี้ นะครับแต่ว่าสีสันจัดจ้านสีสองฝั่งเสมอกันบ่มีด่างนะตัวนี้เนาะ
สีบ่ต้องสืบ เนี่ยหนังดีบ่มีดังครับบ่มีดัง
นะครับ ลูกสาวเจ้าพริกแดงสูงร้อยสี่สิบนะครับบวกลบอายุ
อายุสิบเก้าเดือนยี่สิบยี่สิบเดือน
สิบเก้าสิเข้ายี่สิบเดือนเนาะ
ครับผม
นะครับจักบาทตัวนี้เฮา
วัง ยี่สิบเก้าได้วะ
สองหมื่นเก้าพัน
<laughs> ครับ ผมบ่รู้เด้ราคาผมบ่รู้เลยเด้
โอ้ย พี่น้องผู้ใดหาง่วงงามจะใส่ไปเบิ่งหมองอื่นเด้อมาเบิ่งหมองนี่จบเลยเรียบร้อยนะครับส่งส่งเขานี่เพิ่นเอิ้นหัวพีระมิดบ่เนี่ย
<laughs> แม่น
ส่งชดานะครับส่งชดาสวยๆเลยโบสนะครับเนาะ
เอ่อส่ง ครับวันนั้นหมู่
โบสครบเครื่องนะครับสวยๆเลย
อันเฮาเล่นงัวงามคือรู้กัน
ครับ
อ่าเล่นงัวงามคือรู้กัน
นี่พี่น้องเฮา สวยนะครับตัวนี้
สีคือบ่ต้อง
ทำนี้บ่มีเนาะ
ก็สีแต่ว่าแดงโพดแล้ว
ส่งส่งได้บ่ครับนี่นะ
ฮะ
ส่งได้บ่ส่งฟรีได้บ่นี่
ราคาเนี่ย
ครับ
ก็ได้ว่าแต่เว้ากัน
บ่
เว้า
ส่งฟรีกุดลังไหมอำเภอกุดลังส่งไปส่งได้บ่
<laughs> ขั้นมาไปส่งฟรีกูลังนี่หูเลี้ยงได้เหรอ
แต่ว่าบ่ทันได้ต่อราคาดิ
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้เอาต้มเอาต้มไก่ต้มเดียวก็พอ
เออแต่ว่าให้ไป ไม่รู้ ตรงนี้ก็แต่ว่าหางนี่ลากดินเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะโอ้ยได้การดีนะครับตำนี้บ่มีพี่น้องครับอ่าลูกสาวพริกแดงนะครับสูงร้อยสี่สิบ
เออ
ไอ้สิบเก้าเดือนพี่น้องเฮานะครับสองหมื่น
โอ้ยผมว่ามันสีนี่ว่าต้องสืบเลยง้อตัวไหนนี่
สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับฝากโทรมาเลยพี่น้องเฮาเนี่ย ไปมึงต่อไปเฮา
อย่าฝ่าวดิอย่าฝ่าวเอิ้นอย่าซาดิผู้ใดทราบว่าท่านเพิ่นดิ
ยักก็บ่ได้ดอกคันยักอะ
<laughs> บ่อยากว่าอะไรเลยติ
<laughs> บ่ได้บ่ได้ มาตัวใดอีกเฮา
โอ้ ยมาเล่น อันตำเยียวเต็งหกแบบใดเนาะ
แหม่มาฝนมันจะมาสิเอาตัวใดเฮาตัวนี้ปะตัวท้องมาท้องท้องมันท้องมันนั่น
เอาโต บ่บ่บ่ครับ ผมไปแยกลูกมา
เตี้ย
ครับแยกลูกมาเอาแม่ลูกเนี่ยเอา
เอาแม่ลูกเอาทายลูกกันนี่นี่
ครับ
นี่ลูกแม่ว่านี่แม่ลูกวะนี่
แมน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 
ลูกไผ่ครับบัดนี่
ตัวนี้ลูกกัน กัปตันพารวยครับ
กัปตันพารวยนะครับป้าเนื้อหนังมันมาปะนี่ติ
โอ้เนี่ยหนังดีเลยเด้
โพดโพพะโลพะงานพี่น้องเฮาพูดน่ะ
งามตา งามตา
ซื้อเพิ่นตีงามตาเนี่ย
ครับ
ป้าดตัว พูดหน่อยไหมเอาพี่น้องมันเป็นหนาแดนนี่นี่ขี้ตมนี่
<laughs> ไปบูตมเด้อเอา
โอ้อันนี้ปอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับปอดปอดปอดบ่มีแดนบ่มีด่างนะครับ
รับ รับเนี่ยรับโตดีงอตัวนี้
เนี่ย พูดน่ะเบิ้ง
เงาอาลาดเลย
ท้ายนะครับเงาหางท้ายเทยดีขนาดเลยตัวเมีย
คือชิปก้อนเปิดไปแล้วเหรอครับคือว่าบ่อายเด้
เออจำได้แล้วจำได้แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าขึ้นเป็นซี่ บางเทื่อเนี่ยผมเด็กน้อยครับแต่ว่าคำบอกผมน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะ
อ่า
แต่ว่าผู้ใหญ่บอกบ่ร้อยนี่ก็ตีได้คือกันดิ
บอกอยู่นี่เพิ่นจองปากเดียวเนี่ย
จองปากก็ได้ปาก <laughs> แล้วแต่เก่า ก็คือติดติดมาจำแล้วครับแต่ว่าเพิ่นด้วยเหตุผลประการใดเขาบ่รู้ดอก
ครับ
กากากากตีไปว่าเพิ่นบ่ได้มาเอาด้วยเหตุผลใดผมบ่อยากไปสืบดอก
อ่า อ่าอ่าอ่าผู้มา
แต่ว่าคันว่าจองแล้วนั้นคือมันมันกลายเป็นว่าเหตุให้เขา เขาเจ้าโทรมาหลายคนบักคักเลยครับ
ผู้โทรมาที่หลังก็เลยกลายเป็นบ่ได้
แม่นแต่ว่ามันกลายเป็นเสียโอกาสผู้อื่นไปแล้วผมก็เลยบ่
อ่า
ก็คือบ่เว้าแต่ว่าโตงัวน่ะ เอานะว่าผมว่าเก่งอ่ะล่ะ
แม่นี่ล้นธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ลูกกับธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะครับสวยๆเลยลูกสาวกัปตันพารวยนะครับ
ชิงดีงัวตัวนี้
อันนี้ฉีตมเด้อพี่น้องเด้อฉีตมเน้นย้ำว่าฉีตมนะครับฉีตมพี่น้องเฮาเนื้อหนังดีนะครับลำตัวสี่เหลี่ยมพื้นผ่าสวยๆนี่แม่เพิ่นสีขาวเปลือกตัวนี้เนาะ
สีกระต่ายหมอนี่แล้ว
อ่าท้องไปบัดนี้
ยังยังครับยัง
ลูกกัปตันนี่จักเดือนกว่าครับ
อ่าสิเขาหาเดือน
สิเข้าห้าเดือนสี่เดือนกว่าๆนะครับ
ครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางนี่เอา
โกปัญหายังวะ
ถ้ายืนลำโตมัน
โอ้ยจังหวะเฮามาบ่ดีแท้ฝนแม่เป็นสิ
นี่ เนาะ
โอ้พี่น้องเนี่ยมาเบิ่งตัวจริงนะครับเด้อเบิ่ง
ง้อง้อตัวนี้ครับเบิ่งตัวยิงหนีบอกเลยอีหลี
พูดน่ะหน้าหน้าตาแม่เพิ่นนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าได้ป่ะครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดแหม
ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮานะครับสวยๆล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเท่าไรก็ราคาเพิ่น
ก็เอาเป็นว่าเปิดเปิดซ้ำเก้าหรอครับสามสิบสาม
ฮะ เท่าไรก็
สามสาม
เอ้า เบิ้งในเบียงลูก <laughs>
เอาคือผมได้หน่อยแต่คำบอกผมร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ่ามาบานนี้ฝนฝนมาแล้วเอาตัวไหนอีกบ่เนี่ยพี่น้องเฮาสามหมื่นสามพันบาทเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับลูกตัวเมียเป็นลูกเจ้ากัปตันพารวยพี่น้องเฮาสวยๆนะครับตัวนี้
เออ แล้วก็โตตัวนี้แม่แยกลูกครับ
อ่าแยกลูกมาท้องไป
ยังครับยังยัง
ยังเนาะ
ระบบสืบพันธุ์ยังดีบัดผมตรวจไปแล้ว
นาน <laughs> ฝนตกพี่น้องเฮาขอเบรกจะเข้านะครับ เอาพี่น้องครับบานนี่ ฝนตกเศร้าแล้วเด้อบานนี้พี่น้องเฮานะครับ
มันจะเป็นงัวสองสีเด้
เออ <laughs> บานนี้ฝากพี่ฝากน้องพี่หน้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเป็นงัวสองสีเด้อบานนี้นะครับแต่ว่า
มันถึก ถึก ถึก ถึกฝนได้ซื้อหรอครับ
อ่าก็เน้นให้มาเบิ่งตัวจริงคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวรายละเอียดความชัดเจนก็สิบอกพี่บอกน้องนะครับ อ่าตัวนี้เอาไหมเลยครับตัวนี้ เป็นยังไงก่อน
อืม ตัวนี้แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก
หัวโล้นธรรมชาติ
โลนธรรมชาติตัวนี้อันจริงๆแล้วคือเป็นสีเหลืองขาวเปลือกนะครับเนาะ
ลูกที่สอง แม่ครับสีขาวเปลือกครับ
ตัวนี้สีขาวเปลือกแล้วพี่น้องเด้อเหลืองขาวเปลือก
แต่ว่าใจลูกนี่สีนี่โคตรเจ๊งครับพวกตัวเนี่ย
อ่ามีเขามีผลงานนี่ให้เบิ่งบ่
อ่าผมไม่ได้ท้าไปแต่ว่าผมรับประกันสีลูกนี่เจ๊งอีหลีครับ
น่ะ สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับล้นธรรมชาติพร้อม
ล้นธรรมชาติเชื่องครับ
งูเชื่องทุกตัวนั่นนี่เนาะ
ครับ
ป้าถูกเพิ่นได้ลูกแล้วครับเนี่ย
ลูกที่สอง ได้ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองที่แยกออกมาหันตี
แมนครับแมน
อ๋อลูกตัวที่สามสิไปเนาะ
แมน
บัดนี้เขายังไม่ทันผสมเนาะ
ยังครับยัง
ยังไม่ทันผสมเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผู้ใดอยากได้ไปเป็น แม่บงแม่บอกนะครับเอาไป ผลิตลูกนะครับ
ก็คือบ่ขี้เล่ครับ
อ่า
ตรงว่าก็บ่คือก็คือบ่ขี้เล่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็สิขาดน้ำเลี้ยงแน่
ขาดเรียงเนี่ย
น้อยหนึ่งแต่ว่าเรื่องย้ายลูกรับประกันครับระบบมดลูกยังผมตรวจเบิดแล้วเรียบร้อย
กะ กับพ่อดีนะครับกับพ่อดีกับ
กับพอดีครับพอดีเลย
กับอ่าเขาเอิ้นว่าอะไรก่อนเฮาเกี่ยวเขาเนาะ
อ่าบ่
เอาคงเอาคงโค้งสิเอาไปกินต่อเฟี้ยงเอาไปกินลูกเขาเอาไปกินหยานแท้
คือ อันดับ อันดับแรกนี่คือเอาไป ผสมนี่ ต่อไปนี่คือเป็นเงินอย่างเดียวครับ
บัดนี้เฮา
เพราะว่าราคาราคามันก็บ่บ่ได้แพงเกินเกินนะ
ปันพี่ปันน้องเจ้าบาบัดนี้
ราคาก็คือตีราคาเนี่ยคือเปิดอยู่สิบเก้าองศานะครับ
ปาดตัวพี่น้องเฮา
เอา งัวโตหนึ่งยี่หลีเด้
เบิ่งนะครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดละ แต่งัวนี่คือผมตรวจให้ระบบยังดีบัด แต่ลูกเนี่ยผมรับประกันเลยครับพี่ลี
ความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเราเป็นสีข้าวเปลือกพี่น้องเฮา กระแจก็ข้าวเปลือกก็ดอกพี่น้องครับนี่ เบิ่งได้เปียง
หัวว่าผลตั้งแต่เงือกคว้า
หูเชื่อง จืดคักเนาะ จืดคักนะครับ นี่มักพอได้ไปผสมมาเลยพี่น้องเฮานะครับ
แต่ว่าสีนี่โคตรโคตรเด็ดอะ
ลูกเพิ่นน่ะ
แม่นครับสีนี่ลูกเก่งดี
อืม หนึ่งหมื่น
เก้าพันบาทไทย
ซื่อๆนี่
ซื่อ
<laughs> เบิ่งพี่น้องเฮาหางงัวแต่ละตัวนะครับ ลากดินนะครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มับเลยพี่น้องเฮา
ผมต่อคือผมนี่แหละ
ต่อไว้เลย
ต่อต่อคือยังผมอยู่ร้านเสริมสวยเนี่ย
มองได้ขาวมองได้นี่เฮาเฮาลกออกมาเลย
สเปรย์สี
สีดำเลย
ดำมาเลย
<laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้เพิ่นบ่ทันฮู้จักเฮาจักเทื่อนั่นผู้เพิ่นบ่ทันเคยเบิ่งเฮาเพิ่นสิว่าเฮาแต่เด้
กระเสียกับกับว่าไปยังก็แล้วแต่
แต่หมื่นเก้าเลยเนาะ
หมื่นเก้าครับมันก็ราคาเนื้อเลยล่ะเอาง่ายๆอ่ะ
อ่า เอาเอาหนึ่งหมื่นเก้าพันพี่น้องเฮากับความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแยกลูกพี่น้องครับมักพอได้เอาไปใส่เอาเลยนะครับ
ครับ
ตรงๆเป๊ะๆเลยเนาะบ่ต้องคิดมากบ่ได้ว่าผสมยี่สิบมือสามสิบมือบ่ได้ว่า
บอ
อ่าเราเป็นคนแบบนี้
ตัว ผมตัวพื้นตัวไหนแต่ว่าตัวใจของตัวไว้เหรอครับ
มันมีเป้วอยู่นะ
เออมันเป็นแผลในใจของเขา
<laughs>
มันเป็นแผลในใจคือเขาครับ
แมนแมนครับแมนแมนแมน
อันนั้นเบิ้งห้อยอันนั้นลูกดูดนมมันนมหัวตะยุบนะ
เออแมนครับใหม่ๆพี่น้องเฮาเนี่ย
ผมชีวิตตัวธุระอย่างเลยเนี่ย
คานห้างลูกโดนๆแล้วนี่สังเกตเบิ่งเลยนมสิ
รีบเขาเพราะมันอย่างตัว
อ่า นมสีหดๆนะครับพี่น้องครับเบิ่งง่ายกระดอกกระเดียไปตัวไหนอีกวะเนี่ย
เออ เนี่ยมาเบิ่งตัวผมเบิดสีสามกระปุกเนี่ย
เอา <laughs> สีสามกระปุกแบบได้
ซื้อสีดำมาทานดิ
โอ้ <laughs> มูนี่ทีนี่
เอ้ยมูนั่นเบิดปุกกว่า
นี่มุดปุกปัว มาเบิ่งมูดพี่บัดนี้พี่น้องเฮาปาดตัว มดสีอะไรวะครับสามกระปุกเนาะ
สามกระปุกสีดำ
โอ้สีดำ <laughs> ดำเงาบ่คือดำด้าน
ดำด้าน <laughs> ตัวนี้ดำด้าน
ตัวนี้ง่วงยังครับเนี่ย
อ่ากัดมาเตอร์
มีมบีบแองตี
<laughs>
โอ้ท้องบ่ครับนี่ท้องบ่
กัดมา บอบอครับลูกมันโตน้อยๆ ตัวนี้เป็นลูก
เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าก่อน เอา
เป็นง้อเป็นง้อง้อกัดเด้อครับ
แองกัดแบงกัดเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮันละคนไปว่าง้อแหม่มหยังกัดมาเตอร์ตี <laughs> กูก็ไม่เคยยินเดียวตี
ใส่ละลูกมัน ว่าหันขึ้นกินนมตาบๆอยู่
ใช่ล่ะ
ไล่ออกมาไล่ออกมาพี่น้องเฮาไล่
จ้อยจ้อยอะไรไล่ตะลูมาเด้อลูก
อ่าไล่ตัวลูกมาลูกออกมามา ปลาตัวนี้สูงอะไรครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบเนี่ยครับง้อมันนี่บ่สูงดอก
อ่าร้อยสี่สิบพี่น้องเฮาแต่ได้เงา
เงา สองเมตรกว่าปุ่นน่ะ
สองเมตรกว่าพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งความยาวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเงาเรียกง้อมันเนี่ยมันบ่สูงนี่ง้อมันบ่สูง
อ่าสายเนื้อพี่น้องเฮาตัวนี้มื้อนี้คือสายเนื้อนะครับ
เนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆมั้งเนี่ยฮะ
อ่าสายเนื้อสายเนื้อไม่ต้องบ่ต้องไปว่างามบ่งามนะครับมื้อนี้คือสายเนื้อเลยผลิตเนื้ออย่างเดียวนะครับมื้อนี้
แม่นว่านั่นมาแล้วมาแล้วพุ่นน่ะสีเป็นไงพุ่นน่ะ
ผลิตเนื้ออย่างเดียว ป้าตรงเป๊ะเลยนะโอ้ยาวอีหลีตัวเนาะ
เอาสองเมตรกว่าไปสามเมตรนึงว่ะ
ป้าร้อยสี่สิบเลยเนาะ
ครับ
เทื่อนบ่
เกินอยู่ดอก
เกินเนาะ
แต่เขาตีตามไป
แต่ว่าง่วงมื้อนี้นี่ด้านหน้าสีสูงก็ทันท้ายเนาะ
นั่น
นะครับ
บอกเดียวง้อเหมือนมีบอกเดียวเท่านั้น
บอก
<laughs> ง้อเหมือนพวกพวกพวกลูกเพิ่นสีเป็นไง
โอ้โทษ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 อันนั้นกระแบงบ่นั่นเฮ้อเฮ้อมัน
ก็ลูกเพิ่นนี่แหล้วเนาะ
บ่บ่พอไหม
พ่อนี่โอ้บ่ได้ถามเด้ออันนี้เด้อ น่าสิเป็นบาบามันเฮานี่ล่ะแต่ว่าหังได้ก็คือมันรับตัวในแม่นะ
อ่า
แต่ว่าสีมันสิได้ออกทั้งพองสินะ
อ่าสีแดงพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าตัวตัวน้ำชิงคือเป็นแบงล่ะพี่น้องเฮา นี่นะครับแบงกัดแองกัดนะครับตัวเมียความตัวนี้ครับ
ตัวเมียครับได้สองเดือน้
โอ นี่พี่น้องเฮา แองกัดแบงกัดนะครับตัวนี้คือแดงแดงอีหลีหรือแดงสี
แดงเข้มเลยล่ะ
แดงเข้มสีอีหลีก็คืออันอยู่ใต้ข้างเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เห็นบ่อยู่ต่างข้อนะครับนี่คือแดงแดงแท้อันนี้คือแดงกระแดงโตมันล่ะพี่น้องเฮาแต่ว่ามันเปียกน้ำแต่ว่าสีจริงคือนี่ครับใต้ข้างนะครับนี่เห็นบ่ต่างคนนี่
อ่า
อ่องข้อนี่ครับเห็นบ่นี่
แดงแท้ตัวนั้นรับประกันให้คืออัน
สีมะขามเหมือนกัน
เบิด เบิดสีสองปุก
สองปลูกเลย <laughs> อันผู้ผู้ลูกนี่มดสีแดงเนาะ
ครับ
ผู้แม่นี่มดสีดำ
แมน
นี่ เท่าไหร่บัดนี้แม่ลูกลูกตัวแม่นี่ แองกัดแบงกัดเท่านี่ เอาราคามา
สองหมื่นสองหมื่น
ฮะ
สองหมื่น สองหมื่นซื้อเนี่ย
ซื้อๆนี่
ซื้อเนี่ย มันถือกันแพงหรอผมไม่รู้เลย
เอารัฐบาลเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อโลละแปดสิบบาทอยู่เด้
ก็เลี้ยงของเพิ่น
ว่ามันเลี้ยงเฮาติ
บ่แมนผมสิขายเท่านี้นี่เป็นหยังเหรอ
ติ
เออ
บ่เลี้ยงยังได้ยังสิได้สี่ร้อยโลซั่นเด้
เอางอมันนี่มันมันอันเต็มใบดิครับ
กะจังหวะนะครับเลี้ยงได้ยังได้สี่ร้อยโล
เอาเดี๋ยวนี้มันก็สิบ่ไปเป็นสามร้อยหรือง้อมันเนี่ยเอาอีหลีดิผมไม่ได้ว่านี่ได้งูสายเนื้อดิครับเนี่ย
แม่นล่ะครับอีหลีล่ะเพราะว่าเพิ่นสูงได้พี่น้องได้เพิ่นใหญ่อยู่เด้นี่
เออง้อมันนี่มันกระดูกดีเด้
อันนี้ก็ถึงเอาเด้พี่น้องเฮานี่สามร้อยโลนี่เนี่ย
แม่น
ถึงเอาเด้นี่
ตีงัวเนี่ยก็ได้ว่าอันอันจังซี่
นี่ อืม เนาะนี่แม่ลูกลูกตัวแม่แองกัดเนาะ
ครับ ครับ
แองกัดแบงกัดนี่ล่ะพี่น้องเฮา
ดำสนิท
อันนี้คือหมดสี สีปุก
ดำสนิทสิทธิ์หามลง
สีทำลง
<laughs>
หมดไปบ่นี่
เย้ยยังพระเอก
ตำนี้บ่มีหรอกเนาะ
บ่มีบ่มี
หน้าแดนหางดอกขาทงขาถอน
พ่นให้สนิทมิดไอ้ติ้ง
อ่า บ้านนี้มาเบิ่งพระเอกพระเอกไง
บ่เบิ่ง หน้าตามันงามเหี้ยเด้ติดโบส หันหน้าไปเพิ่นเบิ่งพุ่นน่ะ
เออเอออ่าอ่า อ
กูจะประกือบเคยว่าดอกล่ะ
มจักเดือนครับนี่จักเดือนก่อนนี่
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าพี่น้องเฮานี่
พวกหน้าติดหน้างามเหี้ยนี่แหล้ว
อ๋อสวยๆมามามาเบิ่งตัวนี้เฮาฝนสิมาอีกแล้ว
พระเอกไงใจสปอร์ตเข้ามาแล้ว
ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ป้ายืนท่านี่นะพ่อพ่อพ่อบ่ต้องต้องจุงบ่ต้องจุง
เอาเหรอเนาะเอาแล้วแต่
ไปยืนอยู่หน้าเพิ่นเลยเฮาไปยืนหน้าเพิ่นเลย
บ่ท้ายเลย
เออท้ายได้ติ
อืม
ป้าดทูพี่น้องเบิ่งขา
บักนี่พิการด้วยเนี่ย <laughs> เบิ่งขามันได้เพียง
พี่การขาทึมบ่
<laughs> เบิ่งขามันได้เพียงหอบขามาเกิดได้บักแห้งเนี่ย
ป้าดโถ ลูกผู้ใดครับไอ้นี่
<laughs> ลูกสามหนึ่งครับ
โอ้ว่ามันลูกบักขายใหญ่ไข่หมูขาว
<laughs> เหยียบมันหลงว่าว่ามันเลยเออ
อย่ามันหลงเลยเนาะ โอ้
ขานี่ลิงวัวตัวนี้ครับบอกเรือ
ปาดตัว อุ้ยพี่น้องเฮา เคเอฟ
งัว
สามหนึ่งนะครับ
งัวพอพันก็ต้องแบบนี้แล้ว
แม่แม่เพิ่นใหญ่ไปไหนครับ
แม่เพิ่นก็ธรรมดาครับร้อยร้อยห้าสิบนี่แหละ
ธรรมดานี่
เอาก็คืองัวพื้นบ้านงัวงัวปานกลางเฮานะ
แต่ว่าหมู่เฮาไทยมานี่บ่มีร้อยห้าสิบตัวเด้
จะร้อยห้าสิบธรรมดาแล้ว
ธรรมดางัวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
บ้านนี้ตัวนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าสิเข้าสองปี
อืมปี
กำลังสิเข้าสองปีครับ
ปีกว่าเนาะ
ครับกำลังสิเข้าสองปีนี่แหละ
อ๋อสูงขนาดไหนล่ะครับไทยร้อยห้าสิบได้ไป
ร้อยห้าสิบสองได้เด้ร้อยห้าสิบบวกอะ
อ่าร้อยห้าสิบบวกเนาะไทยเนาะ
ครับ
สีนี่คือสีจริงนะพี่น้องเด้อนะครับเออนี่นี่นี่ถ้าเป็นสีถึงน้ำเนี่ยคือสีเป็นสีขานี่ครับเป็นบ่นี่นี่นี่แต่ว่าสีขนสีหนังคนนี่คือนี่คือสีจริงนะครับบักยางรอบักยางใหญ่พี่น้องเฮากระดูกกระเดี่ยวพี่น้องเบิ่งเอา ยางหึกท้ายร้อยห้าสิบสอง โบดเต็มอัตราศึกนะครับไข่ดำเต็มใบ เสาเสมอพร้อมทั้งสองไข่นะครับ บ่บิดบ่เบี้ยว
ผู้ใดมีงัวแม่เจ็ดแปดแม่อยู่คอก
อืม
เอาไปถิ่มไว้เท้าตะลูกร่างเดียวเลยเนี่ย
อ่า
บ่มีผาดครับ
ไม่ผ่านเนาะครับเนาะ
บ่มีผาด
หัวนี่พี่น้องเฮานะครับพุ่น โอ
ผม้สวรรค์ตะขาหรองัวแต่บ่ซื้อ
ย ขาใหญ่เล็บใหญ่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่เอิกใหญ่ไรกว้างดี หนังลึงคอย่านตามยามนะครับ
แล้วก็ แล้วก็เชื่องเชื่องพร้อม
ความหูนี่เป็นเลิศเลย
เชื่องเบิ้งพนี่ใบเบิ้งเด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เชื่อง <laughs>
เออเออ
มันเชื่องเด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
โอ้หูอีหลีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหูธรรมดาเด้อหูอีหลีนะครับเชื่องอีหลี
โอ้มูนี่มันเราเจ้ายาให้น้องกินเนี่ย
เนี่ย
แมน
คันอยากกินก๋วยเตี๋ยวนี่คือไอ้นี่ไปซื้อให้เลย
<laughs> แมน
ลูกลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ อ่าปีกว่าพี่น้องเขายังมาถึงสองปีเอกสารมีป่ะตัวนี้ครับ
มีครับมีมี
เอกสารมีเนาะ
มี
นะครับตัวนี้แบงค์พีแบงค์น้องไปพัฒนาจากบาทเนาะ
สามสิบห้าครับตัวนี้สามสิบห้า
เอาดีๆเอาดีๆดู
สามหมื่นห้าก็วันดี
เอาช่องอื่นเพิ่นก็มีอยู่ที่ช่อง YouTube นะ
ก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นนี่ขาย สามหมื่นเก้าก็เลี้ยงเพิ่นบ่รู้
บ่อัน
มันถือแล้วมันแพง
คอรอ คอรอซ้ำตัวน้อยนี่แม่มันคือห้องสามหมื่นเก้าสามหมื่นยังไง
ผมว่าผิดติขนาด
บ่อันนี้อันนี้ท้ายร้อยห้าสิบเด้อนี่แม่
เอา ว่าไม่ก็ได้ขนาด
ว่าเท่าไหร่บ่เนี่ย
สามหมื่นห้าห้าร้อย <laughs>
โอ้ย ตัวนี้ได้ไหมครับสี่ร้อยโลตัวนี้
ได้ไหมว่าพวกนี้บ่ได้สี่ร้อยเห็นเลยเนาะ
ตัวนี้ได้ได้สี่ร้อยโลเนาะ
ได้
แน่ทั้งสั้นเนาะสี่แปดสามสองเพิ่นซื้อโลแปดสิบเด้เขาว่า
เอาตั้งแต่ขั้นว่าเฮาเบิ่งในหูตูบเนาะ
หูตูบ
หมูเขาเจ้าขายสนามเขาเจ้าก็ขายสามหมื่นกว่าคือกันแต่ว่าผมเฮามันส่องน้อยร้อยปอนด์
แมนครับ แมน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 
เฮาก็ให้พี่ให้น้องเพิ่นหูจักนำ
อ่าหูจักน้ำหูจักเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่นี่มีงัวนะครับปีกว่านะครับอนาคตพอพันธุ์
แต่ว่า
ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่งสูงร้อยห้าสิบสอง
แต่ว่ายอด ยอดหลังไปสี่ปีก็ว่ามันเติบ <laughs> วัดได้ขึ้นละ <laughs> เอาอีหลีแล้ว
นี่พี่น้องครับ อาจจะพี่น้องมือใหม่หรือว่าไอ้พี่น้อง เอฟ ซี เขามาติดตามไม่บ่ทันหูจักนะครับ อันนี้เพิ่นก็เป็นมือใหม่ให้กัน
ย้อนขึ้นในบางสี่ปี
บ่แม่นนะครับมันมันแจ้งเตือนมาผมไอ้เฮาสมัยเฮาทายงัวอยู่คอกเก่าน่ะมันเจ็ดปีแล้วเด้แปดปีแล้วเด้
ไก่ไก่ยังว่าคือบ่บ่เอาเอาล่าสุดประมาณสี่ปีขึ้นนะนะ อ๋อตั้งแต่ย้อนหลังขึ้นไปหกเจ็ดปีตะกี้กับป้าโถ
เนาะบ่มูกับจ้าแล้วเนาะ
เอ้ยบ่มุ่งกับจ้าเลยบ่เจ้าก็คอยเลยเนาะ
อืม ผมดังนานแล้วนะแต่ผมดังไฟ เอาตัวนี้สามหมื่น
ห้าพันห้าร้อย
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยขึ้นจักน้อยขึ้นจากห้าพันเป็นห้าร้อย เป็นไดพี่น้องเฮา
เพราะได้ค่าเครื่องตัดหญ้าน้ำซื้อน้ำมันเติมหญ้าเติมเครื่องตัดหญ้า
อืมบ้าตัว เอายืนรอๆเด้อเบิ่งครับบัดนี้
ผมสิลึงวะ
หมองัวแม่ สิไปอีหลีเด้อสิไปสิสิเศร้าเลี้ยงงัวเป็นบางโฮดอีหลีบ่
โอ้ยมันก็สิรอปานใดแล้ว
โอ้ใหญ่อีหลีเนาะปากบักใหญ่เลยพี่น้องเฮา
เสีย เหน็บในใส่เสียลายสกอตเหน็บในยาง
อ่าๆ
ห่วยห่วยขึ้นกับคนเนาะ
อืม
ถือไม้พร้อมนะ
เออใส่รองเท้าใส่รองเท้าหุ้มคอสูงๆมาเนี่ย
ใส่เกระโบกนี่
เออเกือบโบกยังไง ปาดมีไม้อันแหลมๆพร้อม
อืม
หัวมานี่ติ เรียไม้
เลียไม้เพิ่นเบิ้งมาเนี่ย
โอ้ยจะว่าสามหมื่นห้าพันห้าร้อยถอ เอาห้องก็บอกเอายอดเพียง
โอ้ยอันนั้นให้ถือขึ้นมาขอนี่ตายนี่คือเอาล่ะ
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยบัดฝนเศร้าแล้วยังหูจักว่าเพิ่นคักเพิ่นแหน่พี่น้องเฮาโอ้ยเบิ่งเนี่ยใหญ่พี่น้องเฮาเบิ่งแต่ละตัวนะครับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย เด้อพี่น้องเด้อ ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้ท่วนกันนะครับตัวแรกเนี่ย ลูกไผก่อนนี่
ตัวนี้อัน สาผมว่าเท่าไหร่ก็สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าพัน
เอ้าตัวนี้เป็นหยังก่อนพริกแดงเนาะ
อ่าลูกลูกสาวอ่าพริกแดง
พริกแดงเนาะ
ครับผม
เอาเอาไปใส่กันคู่นี้เอาไปเป็นแม่บอกกับพ่อพันธุ์ได้เลยตัวนี้
จบเลยเหรอ
จบเลยเนาะ
อีพ่ออีแม่ผู้เกษียณเด้อครับผู้เป็นราชการผู้เงินพ่อเหลือใส่เหลือถุงเด้อ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคิดว่าเออกู กูอยากออกกำลังกายหรือว่ากูอยากเลี้ยงงัวคือถ้าเกิดว่าพื้นพื้นฐานเขาเลี้ยงงัวแตะกอนว่าล่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าหลายโตมันเมื่อยมันหยังสิถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงหลายกะ
ครับ
เอาจังเสียไปพอได้หยอกครับ
อืม
อีหลี
แล้วก็แล้วก็บ่เวอร์วังอลังการคือสมัยนี้
กะแมนครับแล้วก็ราคามันก็พอจับต้องได้คือผมผมพวกผมเฮ็ดผมหูจักอะนะแม่นบ่ล่ะราคาส่ำเนี่ยตะกี้เงินแสนผมบอกก็ได้อีหลีครับอันจังเสีย
ราคากับพ่อจับต้องได้ หัวจักครับหัวจักครับ ว้าอีหลีแล้ว แค่เอ่ยเบาๆว่าเก้าหมื่นเนี่ยก็เล่นหัวตำกันเลยจริงนะ
อ่า เพิ่นลักมาเบิ่งงัวเฮาแต่ยามเพิ่งเฮาบ่จักซ้ำ
อืมมีแต่ว่ามีแต่ว่าตัวนี้เอาเด้อตี
<coughs> รถแสนตะกี้ว่าแสนเท่าใดแสนเจ็ดรถพอได้ว่าห้าพันมันน่ะ
เออ
นั่นคือแสนเจ็ดงัวสาวน้อยซื่อเพิ่นลักมาเบิ่งงัวเพิ่นลักมาเบิ่งงัวเฮาแล้ว
ครับ บ้านมันบ่เบิ่งซุมื้อนี้บัดนี้พี่น้องเฮา ตัวงัวคือบ่แพ้นะครับบ่แพ้กับสมัยก่อนเลย
ตัวตรงงัวแพ้ครับ
เพราะว่าหางเพิ่นน่ะลากดินเลยตัวนี้นะครับ โอ้งัวสาวหน่อยโอ้แต่ละตัวมีตัวใดการพี่น้องเฮาเบิ่งแน่ เอามักตัวใดหมดไป
ก็เบิ้ลแล้ว
หมดแล้วเนาะ
พวกน่ะหมู่นึงก็แล่นรวยๆไหมพวกน่ะ
พูดน่ะนะครับ
หมู่น่ะหมู่หมู่ลูกมัน
<laughs> เอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรไปสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคา
เว้า
กับเจ้าของเพิ่น
เว้าเล่นเว้าหยอกเด้อครับเด้อถ้าเกิดว่าผู้ติดตามเก่าเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ละหรือว่าผู้เข้ามาใหม่
ครับ ครับ
บ่รู้จักก็ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับ
ขออภัยหลายๆครับขออภัยหลายๆ
สันดานผมเป็นจังซี่อีหลี <laughs> แต่อย่างน้อยคือผมจริงใจล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อม
อ่าอ่า
อ่าผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ครับบ่มีจิริกจะหลอกก็มี ถ้าเกิดว่าอันใดมันพอปันได้ผมปันครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าเงินบาทเพิ่นกับเงินบาทเฮามันมีค่าสำคัญนั่นล่ะ
ครับ
เออ มันสำคัญอยู่หม่องที่ว่าเออ
หายากหายากตั้งกัน
ฮะ
หายากตั้งกัน
ต่างกันแน่อยู่เด้ผู้ผู้เหลียตีนเหลียมือกับผู้ขาดเขินน่ะ
ครับ แมนครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็บ่สำคัญหน่อยกว่าน้ำใจเฮาดอกครับ
แมนอีหลีครับ
เออราคาเงินก็ได้แม่นสิรวยล้นฟ้าอยู่คันบ่มีน้ำใจเขาก็เบิดดอก
อยากเว่าน้ำมาละบัดนี้เอาเบอร์โทรมา
ศูนย์ เก้า สี่
ศูนย์ เก้า สี่
สาม เก้า แปด
สาม เก้า แปด
สาม ศูนย์ ห้า หก
สาม ศูนย์ ห้า หกเห็นว่าเบอร์นี่อยากสั่งหยังก็สั่งทำไม
สันไทยก็มีเด้อสันไทย
<laughs>
สันไทยเด้อ
อยากสั่งหยังก็สั่งทำไมนี่เบอร์โทรนี่เห็นบ่นี่
มีเบิด
พี่น้องเฮาสันถอกสันไทยหลังคาเหล็กเชอร่า
มีเบิดตัวเนี่ย อืม
มู่นี่เป็นไดราคาเช่าบ้าน
กล้าสั่งเบิ่งจักเที่ยมันกันน่ะ
อ่า มีบ่โทรศัพท์อ่ะ
มี
บ่เพิ่นน่ะมีบ่โทรศัพท์อ่ะ
โอ้ที
เอาพี่น้องครับบอกเลยว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับวันนี้พ่อไปพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาซะละเอา เอา สวัสดีครับ